สวัสดีครับเพื่อนรักรถจักรไอน้ำทุกท่าน วันนี้ผมมาจะมารีวิว Steam Train Galore สิบสอง แบบเจาะลึกเล่าให้อ่านจนเห็นภาพเลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง พูดยาวๆแบบเต็มสูตรเหมือนผมกำลังอ่านสคริปต์ให้ฟังในคลิป YouTube ของเรา ไม่มีหัวข้อไม่มีซับไตเติลแค่มาดื่มด่ำกับบรรยากาศรถจักรไอน้ำด้วยกันครับ ผมเปิดคลิป Steam Train Galore สิบสอง แล้วรู้สึกได้ทันทีถึงพลังขององค์การถ่ายทำ ความใส่ใจในรายละเอียดของเสียงไอน้ำ เสียงล้อเสียงกระแสลมพัดข้างรางมันให้ความรู้สึกไม่ต่างจากการอยู่ณจุดนั้นจริงๆ คุณจะได้สัมผัสถึงกลิ่นของถ่าน ไอน้ำรอยสนิมและเสียงกลไกที่ทรงพลังมันไม่ใช่แค่วิดีโอรถไฟแต่เป็นบทกวีในโลหะและไอระเหย ขอมาจากเล่าจากสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก่อน ใน Galore สิบสอง เราจะได้เห็นรถจักรไอน้ำหกเครื่อง ตามที่ผู้สร้างบอกไว้ในพรีวิว การวาง location ครอบคลุมทั้งทางฝั่งตะวันตกและมิดเวสต์ในอเมริกา แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุด จุดที่ทำให้ผมหลงใหลคือวิธีถ่ายทำที่ อยู่กับรถจักร กล้องติดกับรถเลือกเข้ามุมเสียงใกล้ชิดกับเครื่องยนต์กับล้อเหล็ก บางฉากถึงกับสั่นตามแรงสั่นสะเทือนของราง การเริ่มต้นของคลิปให้ความรู้สึกค่อยๆลอยออกมาจากหมอกไอระเหยลอยเป็นแสงเช้าสอดผ่านต้นไม้พรางทาง รถจักรขยับตัวเบาๆแล้วเริ่มความทรงพลังเสียงฟู่เสียงวาล์วเปิด ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมตั้งใจฟังทุกจังหวะ เพราะมันคือการสื่อสารของเครื่องจักร ความสัมพันธ์ระหว่างพลังความอดทนและสัจธรรมของเหล็กกล้า ในการรีวิวแบบละเอียดเรามาดูแต่ละแง่มุมครับ ด้านภาพด้านเสียงด้านเรื่องราวและความรู้สึกที่มันปลุกให้ตื่นขึ้นเมื่อดูจนจบ ในแง่ของภาพผมให้เต็มสิบเลย ความคมชัดสูงรายละเอียดบนตัวรถชัดเจนทั้งเส้นรอยตามท่อแผ่นเหล็กที่เชื่อมรอยสายไฟและสีที่ซีดจางตามกาลเวลาแต่ถูกเติมด้วยประกายแสงอาทิตย์หรือแสงเงามืดของป่าริมทาง กล้องบิดมุมซูมเข้าซูมออกไล่ตามล้อขาโครอโมชานชาลาและพื้นที่รอบข้างมุมกล้องบางจุดจับได้ใกล้จนเห็นละอองไอคุณเห็นหยาดน้ำค้างบนสายรางเห็นละอองฝุ่นกระเด็นจากล้อเหมือนเรายืนดูอยู่ข้างรางจริงๆ แต่สิ่งที่เหนือกว่าความสวยงามคือจังหวะการตัดต่อภาพไม่ใช่แค่ภาพสวยคุณจะรู้สึกว่าคลิปมีจังหวะเหงาจังหวะเร่งจังหวะสงบมีตอนให้เราได้พักสายตาจากภาพหมอกภาพป่าภาพทางโค้งก่อนจะกระชากด้วยเสียงดังกึกก้องขององค์การเคลื่อนที่อีกครั้งการตัดสลับระหว่างรถหลายคันให้เราเห็นความแตกต่างของแต่ละเครื่อง ขนาดลักษณะเสียง แล้วยังย้อนกลับมาในบางช่วงให้เราได้เทียบ ว่าล้อคู่นี้ดูสั่นกว่าคันนั้น หรือท่อไอระเหยพุ่งแรงไม่เท่ากัน ด้านเสียงนี่ผมขอชมมากเป็นพิเศษ เสียงดีมากครับเสียงไอน้ำพุ่งเสียงลมไหลผ่านท่อเสียงวาล์วปล่อยไอผมได้ยินเสียง แครกเบาๆจากข้อต่อเสียงแรงสั่นสะเทือนของโครงสร้าง เสียงล้อกระทบรางและเสียงพื้นหลังอย่างนกร้องใบไม้สั่นเสียงกิ่งไม้เสียดสี เสียงเหล่านี้มันรวมกันเป็นซิมโฟนีของธรรมชาติบวกเครื่องจักรเสียงเบสหนักให้ความรู้สึกแรงบด เสียงปานกลางให้มิติเสียงแหลมให้เน้นรายละเอียดการ mix เสียงทำได้ดี ไม่ให้เสียงไอระเหยกลบ sound แวดล้อม หรือเสียงรอบนอกกลบเสียงเครื่อง กลมกลืนแต่ยังคงให้เราได้ เลือกฟังว่าอยากฟังอะไรเป็นพิเศษ ความรู้สึกขณะที่ดูคือผมเหมือนโดนพาเดินทางย้อนอดีต ผมจินตนาการว่าสมัยก่อนคนขับรถจักรคงมองท้องฟ้า ลมพัดเสียงหายใจของเครื่องนี่คือสิ่งที่วิดีโอนี้สื่อสารออกมา มันไม่ใช่แค่วิดีโอรถไฟดูแล้วจบแล้วก็ไว้ แต่มันปลุกความฝันความรู้สึกเคลื่อนที่ความทรงจำที่เรายังไม่มีแต่จินตนาการได้ ผู้สร้างซีรีส์ Steam Train Galore ก็เคยบอกไว้ว่าเป็นซีรีส์ยอดนิยมของเขา วิดีโอแต่ละตอนมักมีความยาวประมาณครึ่งชั่วโมง และมีรถจักรหลายเครื่องให้ชมในตอน สิบเอ็ด ก็เคยมีการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปี โดยรวม Galore สิบสอง ถือเป็นก้าวสำคัญ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ใหม่หรือ location ใหม่แต่เป็นการพัฒนาภาษาในการเล่าเรื่องของรถจักร ในคลิปเราจะได้เห็นฉากที่รถจักรไต่ลาดชัน วิ่งผ่านสะพานวิ่งผ่านเขาวิ่งผ่านเส้นทางโค้ง และบางคันอาจวิ่งในเขตที่ธรรมชาติเป็นผู้กำกับ หมอกตกพื้นดินเปียกฝนพรำเหมือนฉากในหนังศิลปะทุกฉากถูกจัดวางให้มีอารมณ์ไม่ดูเป็นบันทึกเท่านั้นแต่เป็นเรื่องราว ว่ารถจักรคันนี้เคยอยู่ตรงนี้เคยผ่านตรงนี้เคยสู้กับแรงโน้มถ่วงเคยกัดหมอกเคยเคลื่อนผ่านกาลเวลา แต่ก็มีบางจุดที่ผมรู้สึกว่ายังพอปรับปรุงได้ เช่นบางฉากยาวไป ผมเข้าใจว่าสำหรับคนรักรถจักรอาจอยากดูฉากเคลื่อนที่นานๆ แต่ผู้ชมทั่วไปอาจรู้สึกเบื่อถ้ามันไม่มีการแทรกจังหวะผ่อน หรือเล่าเรื่องสลับ บางคราวถึงแม้จะสลับมุมกล้องหรือซูมเข้าซูมออก แต่ถ้าไม่มีตัวเล่าเรื่อง หรือคำอธิบาย เสริมบางจังหวะจะดูเหมือนการซ้อมวิ่งมากกว่าการเล่าเรื่อง ผมคิดว่าอีกนิดถ้าใส่เสียงบรรยายสั้นๆ เสริมประวัติรถจักรบรรยากาศ location เบื้องหลังการถ่ายทำจะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจและเชื่อมโยงได้มากขึ้น อีกจุดคือใน preview มีการกล่าวว่ารถจักรหลายเครื่อง และโฟกัส location ฝั่งตะวันตกและมิดเวสต์ของสหรัฐอเมริกา แต่ในคลิปจริงบางช่วงเราจะรู้สึกว่า location หลายส่วนคล้ายกัน ป่ารางคดโค้งภูเขาแม้จะสวยแต่บางทีถ้าเพิ่มจุดที่แตกต่างเช่นเมืองเล็กที่มีสถานีเก่า อาคารไม้ริมทางหรือแม่น้ำที่ข้ามสะพานใหญ่อีกสักจุด จะเพิ่มเรื่องราวภูมิศาสตร์ ให้เราจำได้ว่ารถคันนี้ผ่านเมืองโน้นผ่านสะพานนี้ผ่านบริเวณแบบนั้น แต่แม้จะมีจุดเล็กๆเหล่านี้ผมบอกเลยว่าสำหรับแฟนรถจักรหรือผู้ที่ชอบมิติของเสียงและภาพ Steam Train Galore สิบสอง คือบทกวีบทเล่าเรื่องที่เคลื่อนที่ด้วยเหล็กกับไอน้ำ มันทำให้ผมอยากลุกขึ้นไปนั่งรถจักรจริงๆ อยากเดินทางทั้งกลางวันกลางคืน อยากไปตามเส้นทางที่ยังมีรางอยู่ อยากชื่นชมความงามของเครื่องจักรเก่าที่ยังมีชีวิต มันไม่ใช่แค่วิดีโอ YouTube มันเป็นพิธีบวงสรวงให้กับยุคที่เครื่องจักรไอน้ำเคลื่อนโลก ถ้าผมทำเป็นสคริปต์สำหรับคลิปของเรา ผอมาจะเปิดด้วยซีนหมอกเช้ากล้องไต่ขึ้นเหนือรางวาวปล่อยไอเบาๆแล้วค่อยๆเล่า นี่คือเครื่องจักรคันที่หนึ่ง พร้อมเสียงเบาๆให้ผู้ฟังตั้งใจฟังเสียงจากนั้นซูมออกให้เห็นภาพกว้างแล้วค่อยพาผู้ชมลัดเลาะไปยังรถจักรคันถัดไป สลับภาพกับเสียงกับเรื่องราวเบื้องหลัง จากช่วงกลางคลิปใส่จังหวะช้าลง ให้เราหายใจให้เราได้พักสายตาชมทิวทัศน์วิเคราะห์ล้อวิเคราะห์ท่อวิเคราะห์ไอน้ำแล้วค่อยเพิ่มจังหวะกลับมาให้ผู้ชมรู้สึก แรง อีกครั้งในช่วงท้ายให้ย้อนกลับมาที่ฉากเดียวกับเปิดตัว แต่เพิ่มเติมว่านี่คือเรื่องราวที่ผ่านมานี่คือความทรงจำที่เราเพิ่งเดินทาง ปิดด้วยเสียงล้อไหลเสียงไอจางเสียงธรรมชาติให้มันหลุดออกจากหน้าจอ สำหรับบทสรุปผมให้คะแนน Steam Train Galore สิบสอง ที่เศษเก้าส่วนสิบ ถ้าลดบางฉากที่ยาวเกินไปเพิ่มเสียงเล่าเรื่องเบาๆเสริมและขยายจุด location แปลกใหม่อีกนิด มันจะกลายเป็นงานชิ้นเอกที่แฟนรถจักรทั่วโลกจะพูดถึง แต่เท่านี้ก็คือประสบการณ์ที่ทรงพลังมากแล้ว สุดท้ายครับถ้าเพื่อนๆคนไหนดู Galore สิบสอง แล้วมีฉากไหนที่ชอบเป็นพิเศษหรือตอนดูแล้วหัวใจเต้นแรงอยากให้ผมช่วยถ่ายทอดซีนเหล่านั้นให้เป็นคำบรรยาย หรือแปลให้เป็นภาษาไทยเต็มผมยินดีช่วยเสมอครับขอบคุณที่อ่านจนจบแล้วเจอกันในคลิปหน้า แล้วเราจะพาโลกไอน้ำเคลื่อนที่ไปด้วยกันครับ